คำเตือน นี่เป็นแค่แนวทางเท่านั้น จะเล่นก็เล่น ไม่ได้บังคับให้ซื้อนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ห้ามดราม่าจ้ะ
สวัสดีค่ะ แนวทางยี่กีวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ สูตรนี้เดินดีกับเว็บรวย jetsadabet และมีลอตโต้ค่ะ ใครที่ยังไม่มีลิงก์สมัคร แอดไลน์มาหาแอดมินตามชื่อช่องนะคะ สูตรนี้วิ่งบนรูดล่าง สิบเก้า ประตูค่ะ วิ่งบน สามสิบ บาท รูดล่าง หนึ่ง บาท วิ่งบน หกสิบ บาท รูดล่าง สอง บาท และวิ่งบน เก้าสิบ บาท รูดล่าง สาม บาทนะคะ โอเค หนึ่งถึงสิบ ค่ะ ต่อไป รอบที่ สิบถึงยี่สิบสี่ ค่ะ สอง ตัวนอกวงเล็บนะคะ ใช้วิ่งบนรูดล่าง สิบเก้า ประตู สี่ ตัวในวงเล็บ ใช้จับวินกับ สอง ตัวนอกวงเล็บได้นะคะ วิธีการเล่น สาม ตัวก็คือต้องวินทั้งหมดที่แอดให้ไป หก ตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบแปด ค่ะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบแปด ค่ะ เล่นปักได้นะคะ สำหรับคนเล่นปักก็ต้องดูสถิตินิดนึงนะคะ สักประมาณ สาม รอบว่ามันเข้าไหม บางคนจะเอา สี่ ตัวในวงเล็บไปเล่นปักนะคะ ต่อไป สามสิบแปดถึงห้าสิบสอง ค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ หลุดสองตาติดให้หยุดพักก่อนนะคะ แอดมินแค่วางแนวทางเลขนะคะ ไม่ได้การันตีว่ามันจะถูกทุกรอบนะคะ ย้ำไว้ก่อนนะคะ เพราะแอดไม่ใช่เว็บนะคะ อันนี้แค่วางแนวทางเลขค่ะ เป็น แอดคิดเอง แล้วก็ เอามาแบ่งปันกันเฉยๆนะคะ บางคนถามว่าทำไมไม่เข้าทุกรอบ แอดก็ไม่รู้นะคะ เป็นการเดาล่วงหน้านะคะ แล้วแต่ค่ะ ถ้าไม่ชอบกดผ่านได้ค่ะ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้า ค่ะ เมื่อเช้านี้สถิติดีอยู่นะคะ จะมาหลุดช่วงรอบที่สิบกว่า โอเค แปดสิบแปด รอบครบแล้วค่ะวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเสี่ยงโชคนะคะ สำหรับช่วงนี้แอดจะมาลงที่ช่องนี้ก่อนนะคะ Cheetah Chanal นะคะ เพราะว่าช่องแชมป์ Channel ตอนนี้โดนบล็อกอยู่ เหลืออีก สี่ห้า วันกว่าจะปลดบล็อกนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาติดตามกันที่ช่องนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ